สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมจะมาหุงข้าวแบบอินเดียนะคะ พอดีเพื่อนแนะนำมานะคะ เพื่อนเป็นคนอินเดียนะคะ เขาแนะนำให้หุงข้าวในไมโครเวฟนะคะ แต่เรามาดูกันเลยนะคะว่าก่อนที่จะหุงเรามาทำอะไรกันบ้างนะคะ แอมก็จะเอาข้าวนะคะ ข้าวนี้เป็นข้าวนำเข้าจากอินเดียนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ห้างที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะนำเข้าข้าวจากอินเดียนะคะ แอมก็หุงแบบไทยไปและหุงในหม้อหุงข้าวนะคะ แต่ว่าข้าวมันแบบ ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ มันแห้งมันไม่ฉ่ำนะคะ แอมก็เลยจะมาหุงแบบอินเดียนะคะ แอมก็จะเอาข้าวนะคะสองกระบวยนะคะ ใส่ลงไปในชามนะคะ แล้วก็ล้างน้องเขาให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ แช่ไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แอมก็มาล้าง น้ำเกลือออกนะคะ และแอมก็นำข้าวนะคะ ที่แอมแช่ที่แอมล้างเสร็จแล้วนะคะ มาใส่ในภาชนะนะคะ ที่จะเอาไปเข้าในไมโครเวฟนะคะ แอมก็ใส่น้ำปริมาณเหมือนกับที่เราหุงในหม้อหุงข้าวเลยนะคะ ก็ประมาณหนึ่งข้อนะคะ หนึ่งข้อนิ้วมือนะคะ แล้วหลังจากนั้นแอมก็จะมาใส่ในไมโครเวฟนะคะ เราก็จะตั้งค่าประมาณสิบนาทีนะคะ สิบ ถ้าข้าวเยอะก็ประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะคะทุกคน แต่ของแอมสองกระบวย แอมก็จะใช้ประมาณสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะ แอมก็จะได้ข้าวออกมาหอมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วเม็ดน้องเขาแบบทุกคนจึ้งมาก เม็ดเรียงสวย ฉ่ำน้ำแบบ ฉ่ำไม่แบบแฉะนะ ฉ่ำแบบสวยอะ่ะ สวยเหมือนข้าวหอมมะลิบ้านเราเลยนะทุกคน และแอมก็จะเสิร์ฟพร้อมผัดผงกะหรี่นะคะ แอมก็จะทำสปาเกตตี้ผัดผงกะหรี่ แล้วก็กุ้งผัดผงกะหรี่นะคะ คือ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินมากค่ะทุกคน ใครที่อยู่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะ ถ้าไม่ได้ไปห้างไทยหรือ เอเชียมาร์เก็ตนะคะ บางทีเอเชียมาร์เก็ตก็ไม่มีข้าวไทยนะคะทุกคน ส่วนใหญ่เขาจะนำเข้าจากอินเดียนะคะ ถ้าเป็นข้าวไทยจริงๆก็ต้องเป็นร้านไทยอย่างเดียวเลยนะคะ ที่จะมีข้าวไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นข้าวอินเดียก็ แคลอรี่ต่ำนะคะทุกคน แป้งน้อยมากนะคะ แล้วก็หุงแบบที่แอมหุงนี่คือแบบเลิศจริงๆ ยอมรับเลยว่าอร่อยนะคะ เม็ดน้องเขาเรียงสวย น่าทานมากเลยนะคะ ใครที่อยู่ต่างแดนถ้าไม่มีเวลาไปช็อปห้างไทยก็ลองไปตำกันได้นะคะ ข้าวอินเดีย หุงแบบอินเดียถึงจะอร่อยนะคะ หุงแบบไทยไม่อร่อยนะคะ แอมลองมาแล้วนะคะ ก็แอมขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน คือแบบน้องเขาฟินมากนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอมทำคลิปต่อไปนะ บ๊ายบาย